สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเราช่องพลายป๋องกับควาญเอกนะครับผม วันนี้ก็จะมาย้ายพี่ป๋องครับ เข้าหลักตกมันด้านหลังนะครับผม เหมือนกับจะมีอาการตกมันนะครับ ก็รอดูว่าจะเข้าได้ไหมนะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ใกล้ๆแล้ว ตกมันหรือคราบอะไร เดี๋ยวดูก่อน อะไรเนาะนะ จะมีงานวันที่เก้าวันที่สิบ ก็มาตกมันอีกนะครับผม เดี๋ยวต้องดูใกล้ๆนะครับ ต้องขึ้นไปดูนะครับผม เปี้ยเปี้ยถือกล้องพี่นี่เปี้ย โมโยลเปยเลยรถเตี้ยใช่ ถ่ายเลย
อ่า
ถ่ายแล้ว
สวัสดีครับ มาพบกับผมแล้วควันเปรี้ย ตอนนี้ก็ ไป หาตะขอ หาน่าจะ น่าจะเก็บเก็บขี้นะครับ ตกมันเรียบร้อย มันเรียบร้อยนะจ๊ะ ดูนะครับมันก็เริ่มไหลเริ่มไหลเริ่มไหล ดูนะผมซูมให้ดูเฉยๆนะครับผม เป็นที่ท่านใดอยากเห็น จาก สายตาที่มองครับพี่ปอง สายตาที่มองผม ข้างหลังนู้นก็ ฟ้ามืดมาแล้วนะครับ ฝนจะตกท่าทางมันจะตกนะครับผม แต่น่าจะไหลแต่ฝั่ง ซ้ายเนาะ น่าจะไหลแต่ฝั่งซ้ายนะครับ ดูดูหัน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 หน้าตามผมนะครับดูไป เพราะว่า ผมไม่ใช่ควานเขาเนาะ อ่าตอนนี้ ก็ยังยัง ยังฟังควานเอกอยู่นะครับผมตอนนี้ควานเอกก็
เอา
จะพาไปมัดยวงหลังนะครับ แล้วก็ต้อง ใช้อ่าไม้
ปกติจะแบบหำออกเยี่ยวแตกครับวันนี้ไม่ไม่หำออกครับผม
ไม่ห้ามออกนะครับผม
แต่หมุนให้อยู่เข้าได้ครับผม
เข้าได้หมุนให้ แล้วก็ใช้ อ่าไม้ใช้มดแดง เพื่อป้องกันตัวนะครับผม
ใช่ไหมวะ ใช่เลย
ใช่เลยนะครับควานเอกบอก เดี๋ยวผมซูมให้ดู ใช่เลยนะครับ แต่ออกแต่ฝั่งซ้ายใช่ไหมพี่
ออกไปทางซ้าย
ออกจากทางซ้ายนะครับ ก็ ถ้ามีแดดมีอะไรน่าจะออกเยอะเหมือนกันนะครับ ยังฟังแต่ไม่เยี่ยวแตกไม่ขี้แตก ไม่ทำออกนะครับ
แต่ปกติอะ ตีงวงหมุนหนีแล้วก็เยี่ยวแตกนะอันนี้ไม่นะ
เหมือนเดิมทุกครั้งนะครับเวลาก่อนเอกเข้า ตีงวงปุ๊บก็หมุนเลย
เอาโซ่เลยหน่อย
อ่ะ นี่พี่แต่ ผมติดตัวตลอด
เดี๋ยวเปียก
อ่านี่ก็จะให้ควันแสบ
นู่นแกแกนู้นครับ
เอาไฟลากไป
ควันแสบก็จะเก็บเอ้ยจะ แกะโซ่ให้นะครับ
ทำไมไม่ได้ใส่หรอ
หืม
ไม่ได้ใส่ตัวยูหรอ
อะไร
ไม่ได้ใส่ตัวยูตรงหลักหรอ
ไม่ได้ใส่ เอาเอาตัวยูไปด้วยด้วยใส่โปก
ตัวยูมี ตัวใหญ่ตัวเล็กตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
เอาเอาหญ้าไปหน่อยที่นู่นมีหญ้าไหม
โมไปข้าวโม
อืมไป
เราก็จะเดินไปเลยนะครับผมรัด เราจะรัดฝั่งนี้ไปเลยนะครับ เดินตามแล้วให้ผมออกไปนู่น
ทำเลยไม่หรอกมันไม่
มันก็จะเดิน เดินลัดสวนหญ้าไปเลยนะครับโอ้ดินยุบยุบนะครับเพราะว่าฝนตก ฝนตกเมื่อ เมื่อวาน อ่าใช่เมื่อวานไม่ใช่ครับผมเมื่อวานฝนตก นี่ พี่เอกสิทธิ์ก็ทำการล็อกคอไว้นะครับผมเพื่อมี ทำแบบ ตกมันแล้วอะไรใส่กัน ยุบพี่เอก ครับ นี่ดูรอยมันยุบ ยุบนะครับเพราะว่า อืม อะไรฝนมันตกแล้วดินมันยุบนะครับดูรอยขาพี่ปอง นี่นี่ อ่า โอ้ยุบหนักเลย เดี๋ยวผมหาทางไปก่อน อ่า นี่นะครับก็จะเป็นหลักที่พี่สิทธิ์ตกมันนะครับผมถ้าทุกเชือกครับทั้งพี่ป๋องทั้งพี่สิทธิ์ตกมันก็จะอยู่ตรงนี้
ยาวเลย
เพราะว่า หลักตอม่อนี้มาตรฐาน นะครับแล้วก็ไม่ใกล้คนด้วย
ติ๊กติ๊กติ๊กออกเลย ตรงนั้นเลย
อ่า
ขาซ้ายเลยขาขวามัน เอา
พี่ท็อปเพิ่งไปเอาเครื่องตัดหญ้ามาเมื่อกี้ มาก่อนพี่แป๊บเดียวเอง
ใช่
ท็อปไปกับผมเมื่อกี้ นั่นอยู่นั่นแหละ
เจ้าอยู่ไหนนะ
เราอยู่กับโพครับ
เอา
อ่า ก็จะ นี่ครับมัด ทั้งโซ่ทั้งตอม่อมาตรฐานนะครับผมตรงนี้
มีตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งตัวติดตัวซ้ายเลย เข้าไปได้ สวย
อ่าจะมัดเลยนะครับผม
เจ๊ ก็ไปยืน
ก็จะใส่ปลอกใส่อะไรนะครับผมตรงนี้ โอ้พี่เอก
โอ้ มาควันท็อปมาขี่ดิ
<laughs>
บานโบตัวบัต
นี่ก็ได้ยินเสียงนะมาดูนะครับผม
เอาไหนว่าไปเอาเครื่องตัดหญ้า
ไปมาแล้ว
ตัวยูไม่มีแล้วตัวยูปอกเลย
ก็มาดูได้ยินเสียงมาดูนะครับปันท็อป
โมโบ โยตุตุยูเล็บกับน้องรถกระบะมวย
น้ำไอ้บรอ โอ้ตัวบัต
เดี๋ยวมาไปนะครับท็อป
แต่ดูเลยมันเล่น
ก็
เป็นมัน
ฟ้ามืดมาแล้วนะครับผมน่าจะตก
เมาลูกกัดเอาอะไรยังเลยเนาะ รอละ
ดำงามบัน
ฮะดอก
อ่ะผมนั่งอ่ะจะได้สวยๆ
แต่ตัวยูสองตัวเองบ่
ก็ปก
สองพอ ใช้แน่นๆเลยนะ
ปกติ ปกติครับ
มันเล่นตัวได้ด้วยโซ่
ลมมาแล้วนะครับผมเราต้องรีบทำนะครับเดี๋ยวเปียก
ได้อยู่ เต็มเรื่องแค่นี้
ดูข้างโน้
นี่มองไปน่ะนะเดี๋ยว
โอ้ลมมาแรงนะครับโอ้ดูต้นไม้ข้างบน
โยนโยนมาตรงนี้โยนมาตรงนี้เลยตรงโซ่เลย
ยีแปะเด้อ
โอ้มัน โอ้
อุ้ยยังไม่เล็งอ่ะเอาเด้อ กินกินปลากินดอกกระดิ่งเรื่องมันคิดว่าเนาะ
ก็พี่ป๋องจะไหลข้างเดียวก่อนฝั่งซ้ายก่อนตลอดแล้ว
ป่านเอกบอกว่าพี่ปองจะไหลแค่ฝั่งซ้ายก่อน
แล้วไปงานแทนที่ได้ไหม
โอ้ลมมาแรงนะครับผมโอ้ ลมแรงมากเลย
อันนี้พลอยออกเดินไม่ได้แล้ว
อืมอยากออกเดินเอาเดินมันมีแต่ก็อะไรจวักจูล
ทำไมพี่อย่างนี้
จวักเอโบ
ยัง
ฮะ
ก็ขาเบี้ยวด้วย
เอาละครับตรงนี้
อืมก็ตอนนี้สิตกมันไง ตอนนี้สิตกมัน
เรียนเอว
จ้ะ แล้วก็เราก็มีอืมมีหญ้านะครับไว้ให้กิน มีหญ้าไว้ให้กินครับ กินไปก่อนกินหญ้าไปก่อนแล้วก็จะให้ จะถ้าว่ามีต้น
ตัวรอพีเคเนาะงานช้างประมาณเต้าเนาะ
กล้วย ต้นอ้อย ก็จะ
จะคัดงานช้างเลย
ทำให้
รู้มาไปนานๆเลย ทันไหมงานช้าง นี่อะไรเดือนอะไร
ทำเลย
กันยาตุลาพฤศจิกา นู่นธันวาหนูหาย
เลดใส่ไม่ได้หรอก
ฮะ
ใส่เลด
อะไรนะ
ใส่ไม่ได้
ไม่ได้โปรตีนขึ้นมาก
ใส่ได้ตัวเดียว
ฟองฟอง ฮะ
ใส่ได้ตัวเดียว
เลยท็อป
จะได้ตัวเดียวจับน้ำเต้า
มันลื่น
ใส่ได้ตัวเดียว มีอีกไหมตัวอยู่ เดี๋ยวเอาเอาที่ขามันตัวหนึ่ง ยึบ
ลมก็มาแรงนะครับตอนนี้ลมมาแรงมากเลย ลมมาขนาดนี้ การตกใบตกนานไหมครับ
ตกทั้งคืนเลย
ทั้งคืนประมาณตกใบ
มืดมิดมา
ไปแทนได้ไหม
ฮะ มืดมิดงานนี้
วันนี้บอกว่าไปเฮงานแทนพี่ปองได้ไหมถ้ามีงานนะ รับหมดใช่ไหม <laughs> เออ
ไปได้ไหม
เราต้องรอ
ได้แล้ว
ต้องรอดู
ไปล้มๆได้มันเล่นตัวได้เหรอ เดี๋ยวมันเข้าไกล ไป
เราหลวมบอก
จะข้อสุดท้ายนะ
เออหลวมไปนะ
มันไม่รู้มันไม่ได้หรอกมันติดเล็บ
ตอนนี้
หรือหรือสองข้อสุดท้าย
เนี่ย
เออ
เออ
เฮ้ยข้อหนึ่งข้อหนึ่งข้อหนึ่ง
ระวังโน่นเนาะ อ่าก็ นี่นะครับผม ควานเซฟใส่ให้ก็ เราทำการใส่แบบรวมนิดนึงว่าจะได้ ทำเล่นตัวได้เพราะว่าตอนที่เขาตกมันนี้เราเข้าใกล้ไม่ได้นะ เราต้องทำแบบ
ตอนเช้าฝากที่เด้อตอนพรุ่งนี้เด้อ
ก็จะใส่แบบมาตรฐานไว้เลยแบบแน่นไว้เลยนะครับ
ตัวนะ ดีได้กวาดได้รถมาทันไว้ก่อนเนาะ
อ่า
โน
จะเปิดดินไว้ก่อน เหมือนกันล่ะสวยงามเนาะ
เอกสิทธิ์หยุดพี่ป๋องก็เข้าต่อแต่เอกสิทธิ์ตกมันเพราะทับตัวเมียนะครับ อ่า ยังกินหญ้าสบายไม่ได้ยืนกลางหูหรือว่าอะไร ก็ถือว่ายังปกติอยู่นะครับยังแบบ
ฮะ
ฟังอยู่นะถ้าดูดูไป ถ้าแบบที่ผมสังเกตดูพี่ป๋องน่าจะแบบฟังยังฟังยังอะไรอยู่นะครับ ถ้าแบบไม่ฟัง
ขาซ้ายอยู่
ขาขวามันมี มันเป็นแผลรอบก่อนอ่ะ แล้วมันมันยังลึกอยู่อ่ะตัวมันบาดเข้าตัว
เราทำการล็อกขาซ้ายนะครับ
มันไม่หนักแผลเก่ามันเข้าลึก
เพราะว่าขาขวาแผลที่เป็นตกมันรอบที่แล้ว รอบก่อนหน้านี้ กลัวมันยังมันลึกยังยังไม่หาย
ข้างขวามันไรข้างขวา
ฮะ
ข้างขวามันไร
ไม่ไหล ไหลข้างเดียว
ลิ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 แล้วบ่
มันออกขี้ไก่ข้างเดียว
ลิแล้ว
เอ๊ะ มันแน่นหรอ แน่นหรอ หนังอะไรบ้างมันชอบหลุดลงล่าง อะไร ขาโซ่อะโซ่ เราลองจับโยกดู คิดบอกคิดต้องอีกข้อหนึ่ง อยู่เชียงใหม่เขาหลุดแต่เองหลุดออกไปอ่ะ
นี่ก็ เอาโซ่ที่มัดอยู่หลักนู้นออกแล้วนะครับ อ่า ปันท็อปก็ <laughs> โยนหญ้าให้นะครับผม
เราจับมุกโยก จับโยกก่อน
โยนหญ้าให้ พี่ปองจะได้
อีกข้อหนึ่งข้อหนึ่ง
สนใจแต่หญ้าไม่สนใจคนเนาะเพราะว่าผมมาดูก็ มาช่วยดูมารอดู เป็นห่วง ก็มารอดูว่ากลัวเกิดอันตรายนะครับ
โอ้ถ้าไม่ใช่โฟวินมันไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
ไว้ข้างบนปอกก็ได้นะตัวมันหลุดแต่ ไว้บนปอกได้นะให้ตัวมันหลุด
ตัวมันหลุดแป๊บ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูทางที่ตกทางที่ไหลนะครับไปดูฝั่งซ้ายที่ไหล
มันข้อนึงเมื่อกี้ข้อหนึ่ง
หาทางเดินไปก่อน
ฮะ
<laughs> อ่า ตรงนี้ฝั่งซ้าย
ตัวนี้เขาอันตรายตัวนี้
ซ้ายฝั่งซ้ายซ้าย นี่จะเป็นฝั่งที่ฝั่งตกมันเป็นฝั่งที่ไหลนะครับอยู่ฝั่งนี้ ก็ ถ้าเห็นนะครับ นี่นะไหล ไหลยังไม่เยอะนะครับ ก็ ถือว่าเป็นน้ำ ยังไม่เยอะเท่าไหร่ กินหญ้า ปกติ
เรื่องอะไรบอ โอ้หนุกนะ
ขนาดนี้เหรอ
ให้มันเล่นตัวได้
ก็พยายามล็อกล็อกโซ่ดีๆนะเพราะว่า
เรื่อง จานเรื่อง
ฮะ
ให้แบบมันเคลื่อนเคลื่อนไปมาไปมาได้แต่อย่าให้หลุดก็พอครับถ้าแน่นเกินก็ไม่ดีนะมันเล่นตัวไม่ได้เพราะว่า อาจจะเดินอาจจะอะไรบ้างตัวรัดขาเขานะครับ แล้วก็ใส่ปลอก ใส่โซ่เสร็จก็ใส่ปลอก แล้วก็เป็นรอยที่ไถที่พี่เอกสิทธิ์ออกนะครับ นี่เป็น
หญ้าอะไรครับ
ฝนเปียก ฝนตกมาน้ำเปียกเป็นแฉะ
จากสวนไหนนี่ โมสมาวินาโม สวนเนาะ จุดเดอ
อ่า
ตัวเลขมันพอดีตัวที่สองตัวที่สามมันทำให้รัด
อันละก็จิ้มเลย
ไปก็ใส่ปลอก
อ๋อ
โอ้ย
เหลือสองข้อเลย
เหลือสามมั้ง
ถ้ามันเล่นตัวได้มันมันมันเดือดขา
เลือดเลือดเยอะเลย
รัด ฮะ
รวมเยอะเลย
ฝนเริ่มตกแล้วนะครับผม เราจะรีบทำรีบเสร็จจะได้รีบออกไปนะครับฝนเปียกแล้วจะทำอะไรยาก คนรอมารอ
พอดใจแล้วนะ
รอช่วยรออะไร ปันทบ <laughs> มารอดูรอช่วยรอเผื่อมีอะไรให้ช่วยก็จะช่วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
จระเปะระเบย ตอนแรกมันไม่มีตัวยู โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ฮะ โอ้ย อะไรมัน ตึงหมด
ไม่ตึงล็อกรวมแล้ว พอละ
นอนลง
อ่าเขายังสั่งนอนลงสั่งยังสั่งได้
เมื่อกี้เห็นตัวอยู่เนาะ
ยังสั่งได้ปกตินะครับ อ่าออกเสร็จเรียบร้อย ไป อ่าเสร็จแล้วนะครับ
นี่แบบว่าไม่รัก
อ่าตอนนี้ก็ฝนตกแล้วนะครับผม
สองห่วงแค่ตอนนี้ นะ ห่วงกลางมันเล็กแบบนี้ เดินมา เดินมา
อ่ายังสั่งได้วันนี้จะลองสั่งดู
เดินมา
สั่งสั่ง
เดินมา เอา
ชุด ก็
ก็เสร็จสิ้นแล้วครับภารกิจพี่ปองไม่ค่อยยากนะครับเวลา ตกมันแรกๆแต่ตอนอยู่เชียงใหม่นี่เขาจะนี่อะไรวะ
เออ
ตอนอยู่เชียงใหม่นี่จะยาก
โอ้รถปุ๊บ
ตอนอยู่เชียงใหม่นี่ก็ก่อนตกมันปีก่อนที่มาอยู่สุรินทร์ก็ทำควานแสบแล้ว ก็เลยเอามาอยู่สุรินทร์แต่มาอยู่สุรินทร์ยัง ตกมันเข้าได้นะ ตอนหายตกมันนี่จะยากนิดนึง ก็ประมาณนี้นะพี่ป๋องไม่ค่อยมีอะไรรูปวาบปูวา ไม่ค่อยว้าวุ่นเนาะ แล้วซีโดเมื่อไรจะตก
ไม่รู้นะ
รออะไร รองานรับงานเหวเยอะกว่าถึงไม่กล้าตก
รอคนที่ใช่อย่างเงี้ย
ไหน
รออะไรนะ
รอคนที่ใช่
รออะไรนะ
เราคนที่ใช่
อ๋อก็นั่นไงเอาอีกไหม
อืม
โอเคนะครับคลิปนี้เราขอจบเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
อืม
สวัสดีครับ